เอากลับคิวเองเหรอ
ไหนอะเสื้อเสื้อหมา
จะตัวใหญ่ อยู่ในรถต้องมาหาตัวเสือ
เอามาขาย
เป่าด้วยครับเป่าด้วยครับ หลวงพ่อเสือครับ หลวงพ่อเสือ นางเอกน้องพีพีนะครับตอนนี้เข้าฉาก ฝากติดตามด้วยครับ แอบดูพ่อแอบดูพ่อ
พี่ท็อป พี่ท็อป โทษโทษ เนี่ยเออก่อนที่เขารู้จะเข้ามาสาดใส่หน้า
อ่าก็ยังดีครับใช่
จริงไหม
อ่าเอาจริงไหม
ต้มแห้ง มาเลยมา
มาดูนี่มาหน้ามาหน้า จอนี้ ไม่เอานู่นมานี่เลยใกล้ๆ
หมดแล้วครับพี่
นี่ พี่ดันดูจอนี้
เอานี่ดีกว่า
ให้หัวหน้าดูสามจอเลย
ไม่
จอเล็กหน่อย ไม่มันมีสามสามอันนี้ต้องใส่แว่นไหมสามจอ
เราดูถูกกัน มอนิเตอร์บานนะรอบตัว
เอามาเร็วมาเร็ว ฉากที่สามจะกินข้าวแล้วเนี่ยพักเที่ยง
เอาเร็ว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 มาเลยมาแล้วเดี๋ยว
ผู้ประชดใช่ไหมเนี่ย
น้ำลาง ไอ้ไอ้ไอ้พี่ตีเลยนะลูกถ้าตีไม่ถูกอย่ามันเค้กมึงไม่เลิกกันทีอ่ะ
ฟาดหัวตรงหัว
โป้งไปเลยเวลา
ตอนต่อยอ่ะตอนต่อยให้ดังแป้งเลยนะ
แล้วด้านหลังอย่าลืมได้หรอกลูกพี่มันเป็นมวยอ่ะ
ปุ๊ ต่อยต่อยโดนถาดนะ แล้วหัวฟาดหัวให้มันดังแป้งหน่อยนึง โอเค
เวลาเดี๋ยวมีไอ้ตะซินจ่าย ลูกพี่อยู่ไม่เป็นไรเราจ่ายเก็บไว้สองร้อย
ขยันพูดซะด้วย
เอามาพร้อม
ขยันพูดจริง
สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วเร็วข้าวมื้อเที่ยงจะรอแล้ว
หิวข้าวอีกแล้ว
สี่ทุ่มสี่ทุ่มอีกรอบไหม
อลันอลัน
อ๋อหมดจริง สโมกสโมกเอาพัดพัดหน่อยพัดหน่อยอย่าให้เป็นก้อนแตกแตกหน่อย
เฮ้ยสับเปลือเร็วหน่อยเว้ยข้างหลัง
ใคร
เก่งเก่ง
ไอ้แก
ไอ้กี้ไอ้ปี๊บไปไหนละปี๊บอ่ะ
ไอ้เก่งไอ้ไอ้ ไอ้เก่งนึกเขาโยนฉีดยุงอ่ะ
มันลอยเร็วมากเลยแป๊บเดียวก็หมดละ ไม่มีแล้วสมองหายมาแล้ว ไอ้เก่งเมื่อกี้ใกล้ๆเก่งมาใกล้ๆหน่อยตรงนี้ไม่มีเลยว่ะ
ไฟมันร่วงทำเป็นไฟแห้งเดี๋ยวก็มันเทิง
เล่นจังหวะนะอย่าเล่นลนนะเอาจังหวะจังหวะจังหวะไม่เป็นไร
ตามตามวิ่งผ่านอีกทีได้ไหมตามไอ้ไอ้อ้าวไปเร็วของมึงด้วยสับเปลือ เร็วเดี๋ยวเอาจริงแล้ววิ่งกลับอีกทีนึง
ไม่เป็นไรตัวนี้ถือว่าเป็น master แบบไว้ก่อนเดี๋ยวเราเราไอ้นี่ได้ insert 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 ได้ได้ทีละ cut ทีละ cut ได้
เอามาพร้อมนะพร้อมนะอย่าสโมกหายอีก ไปข้างหลังหลุดหมด
เป็นจังหวะนะอย่าลนนะเป็นจังหวะจังหวะนะ
ไป
โอ๊ตเป็นจังหวะนะ รอดูจังหวะจังหวะ
เนี่ย
Action
พวกนายจะมาไล่กันทั้งสดแบบนี้ไม่ได้
กล้องมินิ
แก่แล้วแหละ
กล้องมินิครับ
พ่อแกเป็นใครฉันไม่สน บ้านเมืองมีกฎหมาย มีอะไรไปเคลียร์ที่โรงพัก
แคบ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 หมดได้ insert มาเลยไปโอเค
อืมไม่ใช่ครับโอเค ผ่านผ่านผ่าน ผู้กำกับบอกโอเคครับเดี๋ยวว่า insert เอา นะครับเข้าแคบเข้าแคบ insert เขาเรียกเข้าแคบจอหน้าจอหน้า ภาพทุกภาพต้องมีจอหน้าต้องดาวสีหน้านะครับนักแสดง เฮ้ย วางไว้เลยไปวางไว้เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูกลับทำงานอยู่แป๊บนึง เดี๋ยวตอนเที่ยงไหม
เออตอนเที่ยงก่อนมั้ย
เอาไปก่อนพัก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 ตอนเที่ยงก่อน พอดีพอดีกำกับอยู่ดูเลยนี่ก่อนเดี๋ยวผม ดูบรรยากาศก่อน
จออยู่ไหนอะ
นู่นนู่น
เอา พี่อะโดนหลอก
นางเอกนางเอกอ๋อ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ดูมาอ่านกัน การแสดงก็หนีจะจะจะบูลลี่แป๊ะดิ
น้อยอยู่อย่าหอม
ผมสร้างเขาไปอย่างนั้นตลอด ก้อนมันฝึกคีบูมาสี่
ผมก็ไม่รู้ว่าเพชรอยู่ไหนอะ
ว่ากูไม่ฝึกแล้วอะ
แล้วก็ไม่เอามามามา
อืม
จบเรื่องใดเรื่องหนึ่งจบ
นั่นแหละ ปิ้วไปเลย
พวกนายจะมาไล่กระทืบคนแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วนี่ใครกันล่ะจ๊ะ
เหนื่อยละสิมาถึงนี่นะฮะเนี่ยฮะ เมื่อคืนไปบ่าเวียนหูอยู่
ถือดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณ ก็ไอ้นี่มาขโมยของพ่อฉันมาฉันก็เลยต้องตามมาทวงคืน พ่อฉันกำนันแสวงเธอก็น่าจะรู้จักดีนี่
พ่อแกเป็นใครฉันไม่สนหรอกนะบ้านเมืองมีกฎหมาย มีอะไรไปเคลียร์ที่โรงพัก
พ่อแกแกสนใจฟาด
แล้วนี่เมียพี่นะ
เฮ้ย
ขอโทษ
ได้หมด
เมื่อวานได้ออกกำลังกายไงเมื่อวานได้ออกกำลังกาย
เข้าเร็วไป เข้าเร็วไปนะเอาจังหวะเขาก็จับได้ปุ๊บวิ่งเข้ามาเขาจะออกไปเมื่อกี้เขาเพิ่งจับแล้ววิ่งไปมันก็เลยวิ่งจะรู้ไงมันก็ยิงแยกแยกกันอยู่
เมื่อกี้หนูไม่ได้ทำหนูเลยคิดว่าเอามะม่วงกลับไปด้วยดีกว่าเอามะม่วงกลับต่อ เอามะม่วงกลับไปด้วยดีกว่า
พี่จะบอกให้เล่นช้าๆจังหวะจังหวะ
ไม่ได้อินเตอร์
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟ พอเตะเขารับขาปั๊บเราเห็นก็ล็อกได้แล้ววิ่งเข้าไปหามันก็ได้ผลักพอดีผลักจนนั้นก็ล้มลงไปกันด้วยกัน มันจะจังหวะ
งานละเอียดครับ
อินเตอร์
เขาเลยก็เหมือนรู้พระเอกกัน เหมือนกับจะทำอะไรก็ได้จะหยิบมะม่วงขว้างหรืออะไรก็ได้อันเหมือนกับอ่าดูว่าแต่ไม่ได้แล้วมันไปคิดภาพกว้างมันมีอะไรละเดี๋ยว
เราไม่ใช่นักบู
เราต้องคิดก่อนที่เราจะก่อนที่เราจะจะเล่นแหละ
สู้ผู้หญิงไม่ได้
แค่นี้เสร็จเลย
เดี๋ยวระเบิดไปแล้วตุ้มตุ้มตุ้ม
ตามมา
เนี่ยผมมีมุมแล้วเดี๋ยวผมต้องหาที่นอน นะครับเดี๋ยวผมต้องหาที่นอนเมื่อคืน นะครับ เที่ยงคืนตีหนึ่งตีหนึ่งผมยังส่ง เราตลอให้กับทุกคนอันนี้ หลายเรื่องนะครับถ่ายที่นี่หลายเรื่องวันนี้ก็มี ของช่องเจ็ดมาถ่ายสองเรื่องนะครับมีหลวงพ่อเสือแล้วก็ของพี่อั๋นโอลิเวอร์ไม่ใช่เจ็ดประจันบานนะเจ็ดประจันบานเขาปิดกล้องไปแล้วอันนี้เป็นของพี่เอกรังสิโรจน์เขามาช่วยกำกับเพื่อจะเร่งปิดกล้องจะได้มีละคร on air นะครับตลอดนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนตัวยงขอบคุณนะครับ ขอบคุณขอบคุณ นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้สิงห์บุรีเจอกันพรุ่งนี้สิงห์บุรีเจอกันเจอหลวงพ่อเสือด้วยนะพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็ท่านประธานมูลที่โลกกตัญญูท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองพรุ่งนี้จะไปพรหมบุรี นะ พักผ่อนด้วยครับผม อันนี้ข้อมูลจากไอ้แปะนะ ไอ้แปะบอกท่านประธานไปด้วยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวรู้ แปะไปเอามาจากไหนไม่รู้นะถ้าไม่ไปนี่ ด่าแปะนะผมไม่เกี่ยวนะแปะมาบอก นะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนี่ดูเกะกลางห่างเพราะว่า พูดไปด้วยไงถ้ายืนฟังอย่างเดียวมันไม่สนุกเนี่ยเนี่ยเนี่ยมา ดูห่างดูห่างดูเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ เนี่ยอันนี้คือ อ่า insert insert คือแคบแคบเห็นหน้าสีหน้าแล้วก็สีหน้านักแสดง ทุกเรื่องต้องมี insert ครับพักผ่อนขอบคุณครับพักผ่อนอะไรยังไม่นอน คุณจะมาไล่ผมไปนอนอย่างนี้ไม่ได้พวกคุณยังไม่นอนผมพวกคุณยังอยากเห็นผมอยู่ผมคงนอนหลับไม่ได้ เดี๋ยวนะใครส่งมาอีกวะเนี่ยไม่มีนะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันนะไม่ทันรอก่อนรอก่อน ไว้งวดหน้านะงวดหน้านะ ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนนะ ทุกคนนะทุกคนนะขอบคุณนะครับ วันนี้ต่อยแล้วนะ
ลองเจอมาเนี่ย
อินบุรีนะอินบุรีหนักมากเลยนะปีนี้นะ อ้าวอำเภอชโยเหรอ
อันสุดท้ายอ่ะ เท่าที่ลองเชิงโดนมาเนี่ยมันเป็นมวยนะพี่
พูดถูกได้เลยไหม
อ่าได้หลอกสุดท้ายของไอ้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 จอไอ้เจอ เท่าที่ลองเท่าที่ลองเชิงโดนเนี่ยมันโดนมาที่หมายล่ะ เพิ่งจะรู้ว่ามันเป็นมวยนะพี่ แต่ตะกี้มันพูดมันมันไม่มีอะไร เป็นมวยนะพี่ อ่าพี่พศพี่พศเอาตามนั้นนะ เอาที่ลองเชิงโดนมาเนี่ยมันเป็นมวยแล้วพี่
แป๊บนะ
พวกแกจะมา พวกนายจะมาไล่กระทืบคนแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วนี่ใครกันล่ะเนี่ย ใช่คนที่วิ่งหนีที่
แม่ๆนะเดี๋ยวรอนะสิบห้าสิบเก้าชุดนะรอนะรอนะ ให้พ่อทำงานก่อนแป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ก็ไอ้นี่มาขโมยของพ่อฉันมาฉันเลยต้องตามไปทวง
ไปแปะหลับไปแปะหลับ
พ่อฉันกำนันแสวงฉันไม่น่าจะรู้จักนี้นี่
พ่อแกเป็นใครฉันไม่สนหรอกนะ บ้านเมืองมีกฎหมายนะมีอะไรเคลียร์ที่โรงพัก
มองอยู่นี่นะ นั่งดูอยู่นี่นะนี่เขาแค่เห็นไหมจะเห็นหน้านักแสดงเห็นไหม ตรงนู้นนะถ่ายอยู่ตรงนู้น ถ่ายอยู่มุมนู้น
อันนี้ต่อต่อใกล้เลยนะ ใกล้เลยนะ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอให้นี่เสร็จก่อนเดี๋ยวผมไลฟ์เก็บแบตไว้หน่อยหนึ่งพอดีลืมเอาเอาที่ชาร์จมาด้วยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันแป๊บเดียวแป๊บเดียวอดทนไว้อดทนไว้นะแป๊บหนึ่งนะแม่แม่นะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหยิบแล้วส่งให้วันนี้แน่นอนไม่เกินเที่ยงเดี๋ยวจัดการให้ขอให้พ่อได้ทำงานก่อนเรื่องของเรื่องผม ผมต้องไปคุยกับเพื่อนบนรถห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโทรหาแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์ช่องพ่อนี่แหละ เดี๋ยวเจอกันนะครับแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะขอไปแป๊บเดียวนะได้ไหม ได้ไหมผมไม่อยากไปจากพวกคุณเลยผมขอไปแป๊บเดียวได้ไหม ผมขอละไม่ไหวแล้ว ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมครับมีใครอนุญาตไหม ขอแป๊บหนึ่ง ได้ไหมครับ ค่ะขอบคุณครับโอ้ขอบคุณมากมากเลยโหไม่โหคุณนันทนา ขอแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
นะอาร์ตไล่คิว
หรือจะไปด้วยกัน
เป็นคิวคิวไปเลยอ่ะ
ไปช่วยผม เบ่งคลอดหน่อย
ไปก็โดนหน้า
ไม่ได้ <laughs> อยากอยากไปไหน มีความสุขมากเลยไปดูคนเบ่งคลอดผมจะไปผมจะไปคลอดแป๊บนึง ไม่ไหวแล้วมันแพมแล้ว ไปเถอะขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณ